ความสม่ำเสมอคือกุญแจสู่ความสำเร็จ มีงานวิจัยเขาบอกว่า การเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราจะต้องใช้เวลาฝึกฝนอย่างน้อย 10,000 ชั่วโมงในเรื่องนั้น แต่จำนวนชั่วโมงไม่ได้เป็นตัวตัดสินเสมอไป เราต้องมีความตั้งใจและสม่ำเสมอด้วยทำให้พี่กั้งนึกถึงตอนที่อยากอัดคลิปใหม่ๆ โอ้โห ตั้งใจมากเลย หาข้อมูล หาสถานที่ อัดคลิปได้แค่ 10 วันแล้วก็ล้มเลิกไป แต่พอมีเป้าหมายอยากประสบความสำเร็จในงานULifeและอยากฝึกการสื่อสารการพูด พี่กั้งอัดคลิปทุกวันค่ะ นักแสดงและนักมวยปล้ำชื่อเดเวนจอห์นสัน แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จตั้งแต่ช่วงวัยหนุ่ม แต่ทุกวันนี้เขาอายุ 48 ปีแล้ว เขาก็ยังเข้าฟิตเนส train ร่างกายให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์เสมอ มีงานวิจัยนะวารสารทางการแพทย์ทั่วไปของอังกฤษกล่าวว่า การจะฝึกฝนเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หากเราฝึกทำอะไรใช้เวลาติดต่อกัน 10 สัปดาห์ สิ่งนั้นจะกลายเป็นอัตโนมัติ และแทบไม่ต้องใช้ความพยายามอีกเลย